บัดฮอดโมงไล่อะนะ
เอาเลยนะห้าสี่สามสองหนึ่งต้นเลยครับไป
มา
อืม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเรา
ครับผมมา
อ๋อแล้วตอนนี้เราพี่ก็เล่นไปก่อนไง
เล่นไปก่อนเลย
ผมก็ฟังก่อน
อ๋อได้
เดี๋ยวเขาจะให้สัญญาณว่าเราเขาไลฟ์แล้ว
โอเค ฟังฟังกฐินกันหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่ไม่อย่าลืมไม่
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ลาดท
บัดฮอดโมงไล่อะนะ
เอาเลยนะห้าสี่สามสองหนึ่งต้นเลยครับไป
มา
อืม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเรา
ครับผมมา
อ๋อแล้วตอนนี้เราพี่ก็เล่นไปก่อนไง
เล่นไปก่อนเลย
ผมก็ฟังก่อน
อ๋อได้
เดี๋ยวเขาจะให้สัญญาณว่าเราเขาไลฟ์แล้ว
โอเค ฟังฟังกฐินกันหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่ไม่อย่าลืมไม่
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ลาดธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลม
<laughs>
ลมอีหลีมื้อนี้
ลม ล่มเริ่มล่มอีหลีครับ
อากาศหนาว
โอ้ มื้อนี้บรรยากาศดีมากนะครับผม
หนาวบ่อ้าย
อากาศกำลังหนาว
บ้านน้อง
โอ้
หนาวส่ำบ้านอ้ายอยู่บ่
สุดยอดเลย สะหวันนะเขตบ่ธรรมดาเดะ
<laughs>
สะหวันนะเขตนี่ บ่ เคย เคยมาก่อนหน้านี้ตอนแผ่นดินไหวดังดังเนาะ จำได้
โดย
ก่อนแผ่น อ่า ตอนแผ่นดินไหวดังดังนี่มาเล่นอยู่ไอเต็ก ไอเต็ก จำได้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
จำได้จำได้ มาลงอยู่ไอเต็ก
ตอนนั้นตอนนั้นงาน
ปีปีได้ปีใด
โอท็อปโอท็อปตอนนั้นงานโอท็อป
หกหกศูนย์หรือหยังประมาณนี้แหละ
อ่าอุ้ยนานมาก
นาน นานมากแล้ว
นานมากนานมาก
นะครับ
นานหลาย
อ่า
นานหลาย
อ๋อ เข้าแล้ววะ
มื้อนี้เรา เราแบบ
ๆเออเออเออ
บรรยากาศดีนะครับผมคือ
เออ
อ่า อยู่ในช่องของน้อง
อืม
อ๋อ สบายดีกล้องเลยเนาะโอเคๆโอ้
อ๋ออืม ก็คุยไปเรื่อยกัน
สดมาก วันนี้เราสดมาก
ครับสดสด
สบายดี
สบายดี
นะครับผ
สบายดีค่ะ
มมื้อนี้เราอยู่
สบายดีครับสบายดี
อยู่
เราอยู่ช่องไหน
สบายดีน้องพรด้วยสบายดีพี่ต้าด้วย
อันนี้ อันนี้ช่องไหนนี่ช่องไหน
ฮะ
ช่องไหน เราอยู่เราเราอยู่ช่องไหน
พอนยูนา Channel
พรยูนา Channel
ช่องอะไรนะ ช่องยูนา
แม่น
น้องพรน้องพรอยู่นะ
พรยูนาชาแนล
พรยูนา Channel
แม่น
อันนี้พรยูนา อันนี้
อ่าเนี่ย
ต้าอยู่ไร่
อยู่ไร
ตอนนี้เราอยู่ที่สะหวันนะเขต
อันนี้อยู่นานี่ตาอยู่นี่
อยู่สะหวันนะเขต
อ๋อโอเค
แม่น
โอ้ สะหวันนะเขต ช่วงนี้กำลังหนาวเดะ พี่น้องอาจสิเห็นว่าทำ เป็นหยังคือใส่เสื้อกันหนาวนะครับผม เป็นหยังคือใส่เสื้อกันหนาว อากาศหนาวมากครับพี่น้องครับ นะครับ แฟนคลับแฟนเพลงที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็ทักทายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านกันแล้วกัน ทางช่องของน้อง
พรยูนา
พรยูนา
Channel
ผู้ใดที่เขาเอิ้นว่า อ่า เบิ่ง เบิ่งน้องพรยูนาอยู่นี่ ถ้าเกิดว่าแชร์ไปหลายหลายนี่นะครับ ยิ่งแชร์ยิ่งได้บุญนะครับผม อ่า อย่าลืมแชร์แล้วก็แฮชแท็กเก้าเก้าเก้าด้วย
สาธุ
ฮะ
โอ้ บ่
เก้าเก้า
ฮะ
แม่นบ่แม่น
โอ้ย
บ่แม่นแม่นบ่
เลข
อันอันนั้นอันนั้น
เลขออกบ่พี่
เลขออกเลขออก
เลขออกอันนั้นเลขออกเลขออกเลขออก
โอ้เสียดายนี่ อุ้ย
ยังยังยังบ่ทันได้ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ได้ซื้อ
เอ่อเดี๋ยวต้องบอกก่อนวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยต้องต้องต้องบอกก่อนว่าเป็นการร่วมทำโปรเจกต์เพลงพิเศษอ่าใช่ไหมล่ะ
โดย
พิเศษมาก ๆ
พิเศษมากๆเลยนะครับคือคือมันเป็นมิตรภาพมันเป็นเรื่องของเพลงที่มันไร้พรมแดนนำพาทั้งสองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันณตรงนี้นะครับแล้วก็บวกกับบรรยากาศโอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย
ดีมาก
ต้องบอกว่าบรรยากาศโคตรละดีมากๆนะครับที่ใส่เสื้อกันหนาวที่พี่ต้าบอกว่าใส่เสื้อกันหนาวมาเนี่ยไม่ใช่อากาศร้อนนะครับเป็นอากาศในช่วงหน้าหนาว
นี่นี่ผู้จัดการเริ่มขนลุกแล้วนี่
ขนลุกมีสองอย่างนะ
ทำไม
ไอเฮาเฮานี่บ่หนาวเด้บ่สังเกตใส่ส่งขาสั้น
เออ แต่ก่อนอื่นขอ ขอแนะนำก่อนได้ไหม มีใครบ้างนี่
นั่นแหละครับผมครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้นก่อนเดี๋ยวฝั่งนั้นก่อน
ใช่ ๆ
โดยสบายดี ອ່າ ສະບາຍດີເດີ້ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່
ข้าพเจ้า
หนุ่มยูนา
นี่ หนุ่มหน้าตาขนาดนี้ตอนแก่ยังขนาด
หนุ่มหน้าตาดีมีหน้าเฮ็ดใส่เบ็ดหมานหว่านแหแตก
โอ้ นี่มาครบมาครบ
อันนี้อันนี้คือสโลแกน
มาครบมาครบ
สโลแกน
เดี๋ยวเอาฝั่งนั้นก่อนดีกว่า เอาฝั่งนั้นก่อน
พี่หนุ่ม
ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ນີ້ພອນ ຢູນາ ເຈົ້າຂອງຊ່ອງນີ້ແຫຼະ <laughs>
อ่ามามาฝั่งนี้นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้บ้างมาฝั่งเราบ้าง
นี่ อ่า สวัสดีครับ ต้าอยู่ไร่ครับ <laughs> ต้าตยวครับพี่น้องครับนะครับผม คือ อ่า วันนี้มัน มันเป็นมื้อที่พิเศษมากๆนะครับ พิเศษมากๆที่ได้มาร่วมโปรเจกต์กับช่องของน้องพรยูนานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้คือต้าตยวนะครับผม ต่อไปคือผู้ใดครับ
อันนี้หนุ่ยอบตครับผม ผมหนุ่ยลายไทยนะครับ วันนี้ก็ได้ได้ได้รับเกียรตินะครับผมจากทางน้องพรยูน่านะครับที่ได้มาร่วมเฟรมนำและกับพี่หนุ่มยูน่านำนะครับแล้วก็ทีมทีมงานนะครับแต่ละคนทั้งพี่น้องนะครับพี่ๆน้องๆหลายๆตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้กันนี่หลายหลายคนมากเลยนะครับผมไม่จะเป็นพี่โอเล่นะครับนี่ข้างหลังนี่ยืนกอดอกกอดอกอยู่นะครับนะครับผมนั่นคือบอสปิงนะครับผมบีลีฟนะครับวันนี้มาเองด้วยนะครับบินตรงมาจากแบงคอก
คือแบบไม่รู้ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นบุญอะไร เพราะบอส บอสของ Believe ลงมาเล่นเองเลยนะครับผม ต้องขอบคุณมากๆที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ เบียร์ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยนะครับผม ก่อนเข้าไลฟ์นี่เบียร์ก็เตรียมอัตรานะครับผม
พี่พี่พี่เพิ่นมามาดูแลเต็มที่
<laughs> พี่พี่หนุ่มว่าไง ดูแลเต็มที่
เพราะว่าเป็นเป็นครั้งที่เท่าใดที่พี่ตามามามาลาว
อ่า พี่ต้ามาครั้งที่ไหน
ครั้งนี้คือครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งทำอิฐ
ครั้ง ครั้งแรกนี่คือมากับรถตู้
มากับรถตู้
ครั้งที่สองขับรถมาเอง แล้วทีนี้ก็ขับซ้ายอย่างเดียวเลยครับผม อ่าขับซ้ายอย่างเดียว
โอ้
ก็จะโดนมอ อ่า รถด้านหน้าเนี่ยเปิดไฟแป๊บแป๊บแป๊บก็จะสะดุ้งนิดนึง เพราะเราขับข้ามเลนเขา
โดย
<laughs> เพราะว่า เพราะว่าทางสปปลาวเขาจะขับ ขับเลนขวา ถ้าเกิดว่าเฮามาทางสปปลาวเนี่ย เราต้องมีสติ ขวา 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 ต้อง ต้องท่อง ท่องในใจขวา ขวา ขวา ถ้าเราซ้ายเมื่อไหร่นะ อุบัติเหตุทันที
อ๋อคือมื้อมื้อนี้น่ะซ้ายแล้ว
<laughs> ใช่ เอ้ย ขวา ขวา อ๋อ อ๋อ ซ้าย ซ้ายตอนเช้า
ซ้ายตอนเช้า
คือตอนเช้าเนี่ยมันเหมือนกับว่า เอ่อ ปกติเราจะขับรถออกปุ๊บ เราต้องออกซ้ายเลย
โดย
แต่พอออกซ้ายปุ๊บ เจอไฟ เจอไฟ <laughs> ไฟหน้าเปิดปุ่ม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  เอ้า อะไร พี่ปิงข้างๆครับ พี่ปิงนั่งข้างๆครับผม บอสว่า ขวา ขวา ขวา
และก็หลงทางพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
หลงทาง
หลงทาง
เออ เราจะเล่าให้ฟังว่ามาประเทศลาวเนี่ย
หลงทางนี่เพราะ
ตอนนี้เขามีกฎใหม่แล้ว เมื่อก่อนที่ผมมาแรกๆเนี่ยซิมเนี่ยสามารถที่จะซื้อแล้วก็สามารถที่จะใช้ซิมได้เลย
ว่า อ๋อ
แต่ตอนนี้นี่โหกฎหนักมาก
ว่า
ต้องไปลงทะเบียน
แม่นแม่นแม่น
ต้องไปลงทะเบียนใช่ไหมพี่หนุ่ม
โดย
เนี่ยต้องไปลงทะเบียนแล้วทีนี้กลายเป็นว่าเราไม่สามารถซื้อซิมแล้วก็ใช้ใช้ซิมได้เลย
คือ แม่นแม่นต้องลงทะเบียนก่อน
แล้วทีนี้เราเลยมาอ่าค้นพบว่าโทรศัพท์เราเนี่ย ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตจบเลยนะ แค่เศษเหล็กหรือเศษกระจกอันหนึ่งที่ทิ้งไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์ไม่สามารถทำอะไรได้ ถึงแม้คุณจะเป็น iPhone หรือ Android N Android N
Android
Android Android ที่ราคาแพงๆไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตครับอ่าเพราะฉะนั้นอ่าแต่ว่ากฎก็ดีนะ มันป้องกันได้เยอะมาก
แม่นครับ
มีอ่าพี่พี่หนุ่มลองลองเล่าหน่อยว่ากฎของของใครที่จะอยากมาใช้ซิมของประเทศลาวนี่จะต้องต้องต้องยังไง
อ่าก็คือเมื่อก่อนน่ะที่จริงก็ทางอ่ากระทรวงเพิ่นก็ได้วางออกมาแล้วอะ
อ่า อ่า
คือคือผู้ที่จะใช้ซิมลาว
ครับ
อ่าบ่ว่าสิเป็นอ่าประชาชนลาวหรือชาวต่างประเทศ
อ่า อ่าครับผม
เนาะที่มาอาศัยอยู่ลาวจะใช้ซิมลาวก็คือต้องลงทะเบียนลงทะเบียนก็คือมีบัตรประจำตัว
ต้องลงทะเบียน
หรือ
อืม
สำมะโนครัว
โอ้แม่น
ถ้าถ้าต่างประเทศก็จะแม่นพาสพาสปอร์ตอ่าต้องลงทะเบียนแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ต้องมีพาสปอร์ต
อ่าต้องลงทะเบียนก่อน
ดีนะคือคือเหมือนกับว่า
จะได้รู้
ถ้าเกิดว่าเขามาคิดไม่ดีไม่ร้ายทำในสิ่งไม่ดีเนี่ย เบอร์นั้นก็จะได้รู้ว่าใครมีตัวตนที่ชัดเจน ดีมากๆ
แม่น
ดีมากๆ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของตัวนี้แหละ เบอร์แปลกๆโทรมาทำไมไม่ยอมรับกันนี่แหละ มันมันเกิดจากการว่ามาหลอกล่อหลอกลวง ล่อลวงนะครับ เสียเงินเสียทองกันหลาย
โดย
นี่แหละโอเค เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่อยากเข้ามาใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ในประเทศลาวพี่น้องต้องทำตามกฎเขาเจ้านำนะครับ โอเคเขาจะบ่บอกว่าเครือข่ายหยัง
เฮาเฮา เฮาจะได้สปอนเซอร์เลยเด้นี่
ฮะแม่นครับนะโอเค
เดี๋ยวเฮามีเวลาอยู่ประมาณยี่สิบ สามสิบนาที
อ๋อ
อ่าในการ
โอเค
ประมาณเพราะว่าหลังจากนั้นเราจะเขาดาวกัน
เข้าดาวปล่อยมื้อมื้อนี้พิเศษ
อ่า
ใช่
อ่า
อ่า
อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณด้วย
ทักทายทักทาย
อ่ะอันดับแรกคือฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน
อ่าอ่า
นะครับสำหรับ
กดแชร์
น้องพรยูนานะครับ
ใช่ครับ
ไม่คือช่องน้องนะ แต่น้องไม่ได้ค่อยได้พูดเลย <laughs> เอาทิ้งไมค์ให้น้องหน่อย <laughs>
คือคือคือพ่อเฒ่าคือพ่อเฒ่ากับลูกเขยแบบห่วงห่วงห่วงบ่วงกันอ่าสดแกงสดแกง
เจ้าของช่องบ่สู้ได้เว้า <laughs>
สุดยอดครับ
อ่ะเชิญน้องพร
สุดแก
อ่าน้องๆพรหน่อยแนะนำนิดนึงว่าอ่าวันนี้อ่าเหมือนกับว่าต้อนรับเนาะแฟนคลับแฟนเพลงหน่อยหนึ่ง
ทักทายก่อน
อ่า
อืม
ที่กำลังดูอยู่ทางบ้านครับ
อ่า สบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ <chuckles> คือเก่าคือเก่า <chuckles>
คือเก่านี่แม่นหยัง
<chuckles> อากาศหนาว <chuckles>
อากาศหนาว
อากาศหนาวคือเก่ามื้อนี้
อ๋อ โอเค มื้อนี้เป็นถือว่าโอกาสดีเนาะ
อ๋อ
อา
ที่
โดย
เราได้มานั่งอยู่นี่ แล้วก็ทักทายแฟนเพลง
โดย
ทางท่านผู้ชมมาล่ะ และก็ทุกคนที่กำลังให้กำลังใจอยู่ตอนนี้เด้ คือเราจะเข้าดาวคือปล่อยเพลงใหม่
เคานต์ดาวน์ฟังเพลงใหม่
ซิง ฟังเพลงใหม่บ่แม่นเข้าดาว
แม่น
Happy New Year
อา บ่แม่นเคานต์ดาวน์ Happy New Year
เพราะว่า ตอนตอนนั้นมันมันผ่านมาแล้ว
มัน มันผ่านมาแล้ว
โอเค
ใช่ ๆ ๆ
อ่า
แม่น
คือถือว่าเป็นวาระดีเนาะสำหรับที่ได้มาร่วมโปรเจกต์กันคือตอนนี้ก็คือจะปล่อยเพลง
ครับ
เพลงที่จะปล่อย ณ ตอนนี้ก็คือเพลง
คำลา
คำลาหรือ
อา คำลา
แผ่นดินไหวในใจ
อา
ในใจน้องเนาะที่ที่ที่มันต่อ
ในใจน้อง
แม่น ๆ ๆ
ต่อจากเวอร์ชั่นของอ่าพี่ต้า
พี่ต้า พี่ต้า
อ่าพี่ต้าเนี่ยก็พี่ต้าอยู่ไล่
พี่ต้าอยู่ไร่
<laughs> โอเค
<chuckles> พี่ต้า อบต.
อ่าเฮาจะมาเจาะเลิกถึงเนื้อเนื้อหาหรือที่ไปที่มาของเพลงนี้ก่อน อ่าโอเค
ครับผมได้ครับ
ตอนนี้ต้องต้องถามเจ้าของเพลงหรือว่าต้นฉบับเวอร์ชันทำอิฐเลย
อา
เนาะก็คือพี่ต้าต่อจว
ครับผม ครับ
อ่าก่อนจะมาเป็นเพลงแผ่นดินไหวในใจอ้ายอ่าโอเค
อา โอเคครับ ก็ ก็คือ อ่า ขออนุญาตเว้าลาวเลยดีกว่าเนาะ
โดย
เว้า เว้าอีสานบ่แม่นเว้าลาว
เว้าอีสานก็ได้
เว้าอีสานนะครับ คำว่าอีสานก็จะ อ่า เขาเอิ้นว่าใกล้เคียงกันกับพี่น้องทางลาวเรานะครับ ก็คือ อ่า แผ่นดินไหวในใจอ้ายนี่เกิดจากเรื่องราวอีหลีนี่คือเกิดจากการอกหักครั้งรุนแรงในชีวิต
อืม
เป็นหยังคือ คือว่าอกหักครั้งรุนแรงในชีวิต คือคำว่ารุนแรงนี่มันรุนแรงมากมากนะครับ รุนแรงหมายถึงว่าอกหักจากสิ่งที่เราคิดไว้ว่าผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงคนที่หักอกผมนี่คือผู้หญิงที่ผมบอกเขาไว้ว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขา จากตราบจนฮอดมื้อตาย ไม่อยากมีใครแล้ว
โดย
เพราะเหมือนกับว่าเรามีผู้หญิงคนเดียวแล้วเราใช้ชีวิตร่วมกันจนแก่เฒ่า เราจะไม่ได้ว่า ไม่ต้องไปเสียเวลานับหนึ่งใหม่กับใคร
อืม
แต่วัน เรื่องราวมันเกิดจากการที่เราไม่ อาจจะ หนึ่ง อ่า ห่างกัน หนึ่ง
อืม
สอง ไม่มีเวลาให้เขา ไม่มีเวลาซัปพอร์ต
โดย
เขาทุกข์ เขาเจ็บ หรือเขามีปัญหา ไม่ได้ไปซัปพอร์ต มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่า อ่า ช่วงที่ผมเนี่ย ไป เขาเอิ้นว่า อ่า ไป ไปเดินทางในสายบันเทิงเนี่ย ช่วงนั้นอยู่ในค่ายใหญ่ ค่าย ค่าย ค่ายสิงห์นะครับ ค่ายสิงห์นะครับ บ่แม่นสิงห์เรคคอร์ดเดะ สิงห์คอร์ปอเรชั่นเลย
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
นะครับ สิงห์ เบียร์สิงห์นี่ล่ะนะครับ
โดย
บ่เป็นหยังเขาเจ้าเดี๋ยวสิให้เขาเจ้า เขาเจ้าสิให้ซัปพอร์ตทีหลัง
ให้ให้ เขาเจ้าสิเป็นสปอนเซอร์เราเนาะ
แม่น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 
โอเค
<chuckles> นั่นแหละครับ อ่า แล้วทีนี้ อ่า การเดินทางของเราคือเดินทางต่างจังหวัดอย่างเดียวเดินทางต่างจังหวัดเลย
อ๋อ โดย
แล้วทีนี้บ่มีเวลาให้เขา แล้วเขาก็เจอปัญหาช่วงนั้นพอดี เขาก็ทักมาโน่นนี่นั่นปุ๊บ โอ้ แล้วเขาก็ <tsk> เหมือนกับเขามีความทุกข์กับเรา เขาก็เลยว่า <tsk> ถ้า ถ้าเห็นเราไปได้ดี ก็คือเราแยกทางกันเถอะ ถ้าเจ้าไปได้ดีแล้วเจ้าก็ไปในทางของเจ้าซะ เดี๋ยวทางของ
โดย
ทาง ทางของเลานี่ เลาสิ เลาสิเดินทางของเลาเอง โอ้โฮ แค่นั้นแบบว่าแบบ ซึ่งเราไม่สามารถกลับไปได้ตอนนั้น เพราะเรามีภารกิจ นั่นแหละเกิดเหตุ เกิดเหตุตรงนั้นมันก็เลยเกิดแผ่นดินไหว เพราะว่ามัน มันเกิดการ <tsk> บอกลาจากคนที่เรารักที่สุดเนี่ย มันเกิดกะทันหันในชีวิตว่า โอ้ บ่คิดบ่ฝันว่าเขาสิบอกเลิกเรา
โดย
แล้ว
หัวใจ
เพลงเนี้ยมันเกิดจากการที่ โอ้โฮ สิ่งที่มันเกิดกะทันหัน เอาตอนนั้นที่ว่าถ้าเกิดเป็นเพลงน่ะที่อ้ายคิดอะนะ มา มาคิดย้อนหลัง คือสิ่งที่มันเกิดกะทันหันเนี่ยมันคือหยัง ก็คือแผ่นดินไหวถึง ซึ่งบ่เกิด ซึ่งเราบ่รู้เลยว่ามันสิเกิดแผ่นดินไหวมื้อใด
โดย
นั่นแหละ ก็เลยเซิร์ชว่า ก่อน ก่อนสิเขียน ก่อนสิเขียนก็คือเซิร์ชเพลงก่อนเดะว่า เพลงแผ่นดินไหวนี่มีหรือยัง แต่บ่มี บ่มีผู้ใด ยังบ่มีผู้ใดเล่น
อ๋อ แสดงว่าคืออ้ายเข้าไปเบิ่งอยู่ใน YouTube หรือว่าไป ไป ไปหาเบิ่งแล้ว
ในยูทูบครับ
ใน ในเพลงนี้ยังบ่มีผู้ใดใช้คำว่า
แม่น ยังผู้ใด มีผู้ใดใช้คำว่าแผ่นดินไหวในเพลง
โอเค อ่า ทีมงานยังหลายนาทีบ่
อา หลาย
ก็ยัง ยังสิบสองนาทีเนาะโอเค
โอเคสิบสองนาทีครับผม
พอดีมีคำถาม
อ๋อได้
หลายอยู่
ๆๆ
อ่าจากทางบ้านแหน่
เราเราเราไลฟ์เป็นชั่วโมงก็ได้บ่เป็นหยังแม่นบ่
ฮะ
เออ ได้เรื่อยเรื่อย
เบ แบต แบตโทรศัพท์สิเบิด
<laughs> โอเค
โอเค มา มาคำถามที่สอง
เกิดเกิดแผ่นดินไหว โอเคแผ่นดินไหวปุ๊บ
โอเคคำถามที่สอง
แล้วทีนี้ก็เลย อ่า พอเป็นได้เพลงแผ่นดินไหวแล้วก็คือ อ่า โอ้ มันยาวเนาะ แต่ว่าก็อ่า
ยาวเอาเอาสั้นๆเอาสั้นๆ
เอาสรุปสรุปง่ายง่ายคือ พอได้เพลงมาแล้ว แล้วนี่ก็เลยเอามา
โดย
มาเขียนเพลงปุ๊บ แล้วทีนี้ก็นำเสนอผู้จัดการว่า ผู้จัดการเราจะเขียน เราจะเอาเพลงหยังนำเสนอ ช่วงนั้นยังบ่มีเพลงดังเดะครับ
โดย
ก็ให้ผู้จัดการ อ้ายเอาเพลงนี้ล่ะ แผ่นดินไหวนี่ล่ะ แผ่นดินไหวในใจอ้ายนี่ล่ะนะครับ แผ่นดินไหวในใจนี่ล่ะ ในการที่จะ อ่า เขาเอิ้นว่า เข้า เข้าไปในวงการ เขาเอิ้นว่า เอาลูกเด็ดเลย
เออตีหัวเข้าบ้าน
เอาหมัดเด็ด ตีหัวเข้าบ้าน เอาเพลงนี้เลย ปุ๊บ ก็ปล่อยไปปุ๊บ มันก็เลยเป็นคน มีคนรู้จักหลายสำหรับเพลงนี้นะครับผม พอคนรู้จักหลายปุ๊บ ก็ พอแต่เพลงดังมาปุ๊บ เพลง เพลงปีห้าเก้าดังปุ๊บ ปลายปีห้าเก้า พอดังมาปุ๊บ มันช่วงที่อ้ายเดินคอนเสิร์ตเนาะ
โดย
อ้ายเดินคอนเสิร์ตปุ๊บ อ้ายก็เลยว่า หุ้ย เขียนเพลง อ่า เขาเอิ้นว่าเพลง เพลงแก้ไว้ ช่วงนั้นมันจะมีย้อน ย้อนคืนไปมันจะมีเพลง เพลงดังและเพลงแก้กันหลายพอสมควร อ้ายก็เลยเขียนเพลงนี้ไว้
แม่น
เพลงแก้ไว้ อ่า แผ่นดินไหวในใจน้อง เป็นหยัง เป็นหยังเขาถึงต้อง ต้อง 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 อ่า เขาเอิ้นว่า เอ่ยคำลากับเรา เอ่ยคำบอกเลิกกับเรา
โดย
บอกเลิกกับเรา อ้ายก็เลยเขียนมุมของผู้หญิง บอก ทำไมผู้หญิงถึงเล่า ทำไมผู้หญิงถึงบอกเลิกกับเรา
อืม
เพราะเขามีเหตุผล
อืม
ที่เขาต้อง ต้อง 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 ต้องบอกเราแบบนี้ ความรักมันก็ยังมีอยู่ แต่สิ่งที่บอกให้เรา เลิกกันน่ะ คือจุดเนี้ย จุดที่แบบ
โดย
อ่า
สะเทือนใจเลยนะ
มัน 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 มันกลายเป็นว่า คำลาคำนั้นมันกลายเป็นเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ก็เลยเขียนเพลงนี้ออกมาปุ๊บนะครับ ก็เก็บไว้
อ๋อ
อืม
แสดงว่าเพลงคำลานี่เขียนมาตั้งแต่โดน จักปีแล้ว
จากปี น่าจะปีหกศูนย์
เก้า หกศูนย์
หกศูนย์
ห้าเก้าหกศูนย์ นี่แหละ ประมาณนี้
หกหก ประมาณหกปี หกเจ็ดปี
หกเจ็ด ปีครับผม อา หกเจ็ดปี
อ๋อหกเจ็ด ปี
ครับ
แล้ว แล้ว อ่า คือ คือต้องเลือกน้องเป็นคนร้อง เลือกน้องพอนเป็นคนร้อง
อ่า คือเพลงเนี่ยมัน <tsk> มันไป ไปหลายที่ ส่งไปให้ลายไทยแล้ว ส่งไปให้ผู้จัดการแล้ว แต่ก็ยังหาคนที่มาร้องไม่ได้
ยังไม่ลงตัวยังไม่เหมาะ
อ่ายังไม่ลงตัว
ไม่ไม่
อ๋อ
ทีมงานว่าเอาทำไมจะจ่อปาก
อ้ายไมค์ แม่น
ครับผม
โอเค
อ๋อ
<chuckles> โอเค
นี่คอมเมนต์บ่ได้ยินเสียง
อ๋อ คอม อ๋อ บ่ได้ยินเสียงบ่ครับขอโทษขออภัยครับผม
แม่น คันผ่านไปอีกจักสามสิบนาทีนี่ไมค์ต้องไป ไปพู้น ไปเอาอยู่นำโปรดิวเซอร์
<laughs> ขอโทษ ขอโทษแฟนคลับทางบ้านนะ อ่า เพลง เพลงนี้คือตอนแรกอะ คือชื่อเพลงว่าแผ่นดินไหวในใจน้องอ่า
โดย
แก้เพลงแผ่นดินไหวในใจอ้ายนะ ส่งให้ผู้จัดการแล้ว ให้ลายไทยแล้ว แต่ลายไทยว่าไงครับ หา
ตอนนั้นหาแล้วมันมันไม่มีใครเหมาะ มันไม่มีใครเหมาะแล้วแล้วก็ที่เหมาะสมจริงๆนะครับก็ หนึ่งสองแล้วมันยังไม่ได้
อา
พอยังไม่ได้ก็เอาโอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้จนจนมาสักพักหนึ่งพอมา
เออ
โดย
สักพักหนึ่งจนแบบว่า ผู้จัดการครับผมกำลังมีโปรเจกต์ มีกำลังมีโปรเจกต์
เออๆมีพรอเจกต์
มีโปรเจกต์นะมีโปรเจกต์มีโปรเจกต์แล้วก็จะทำเพลงนี้ดึงคนนี้กลับคืนมาเอาเลยสิอะไรเงี้ยก็เลยเดชะบุญ
อา ดึงเข็มมาไว้ก่อน
อ่านะครับดึงเอาไว้แล้วก็สุดท้ายก็มาเจอว่าจัดให้นักร้องลาวร้อง
อืม
อ่าอันนี้ไอเราก็ไข่เนาะไข่เนาะ
อืม
อือ ๆ
จนจนจนมาสักพักหนึ่งอ่าบอสปิง
อืม
ดึงผมเข้ากรุ๊ป
อือๆ ๆ
นะครับเข้ากรุ๊ปแล้วก็เอ่อ status ว่าต้าตจว X พร
อา ๆ
พรแต่มันไม่ได้พรยูนา
อา ๆ
ไอเราก็บอกว่าเฮ้ย
ใครนะเออ
มันจริงเหรออะไรเงี้ย
ๆ ๆๆ
เพราะว่าต้องบอกว่าต้องชื่นชมต้องอันนี้คือต้องส่วนตัว
โดย
เมื่อปีห้าแปดย้อนกลับไปเราเคยฟังเพลงพร
อา
อ่าตอนนั้นพรนี่เป็นสาวสำน้อยเออ
แต่ แต่พอนนี่บ่จื่อเลยว่าปีห้าแปดนี่ร้องเพลงหยังไว้
ใส่หมวก อ่า ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละแล้วก็เสพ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 มาเรื่อยๆปีห้าแปดก็ก็เลยมาประจวบเหมาะกันแล้วก็เป็นเพลงนำคนมาเจอกัน
ใช่ อืม
มันก็เลยเกิดโปรเจกต์เกิดเพลงที่นำพามาเจอกันเป็นดนตรีไร้พรมแดนที่
อาๆ ๆ ๆ
ที่เรามาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
เออ
นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ใช่
นะครับก็โดยประมาณนี้ก็ด้วยด้วยเพลงเพลงนี้ก็มันก็รอเวลาแหละเพลงมันรอคน
เออ
นะครับบางครั้งเพลงมันก็
อืม
อา ๆ ๆใช่ๆๆใช่
รอคนใช่ไหมล่ะเพลงมันรอคน
ๆ ๆ
นะครับก็ก็เดินทางมาถึงพร
จนจนจนมันพ้อคนที่แม่น
อืม
โดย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  ประมาณนี้
เออ อ่าเล่าให้ฟังคือพอคือโปรเจกต์มันมาถึงจุดที่พีคแล้วแหละค่อยดึงผู้จัดการเข้ามา
อ๋อ
<laughs> ผู้จัดการก็เลยรู้เออพรไหนเนาะอะไรวะนะคือคือเรื่องของเรื่องคือวันนั้นไปเจอพี่ปิงก่อนอ่าไปเจอบอสปิงก่อนวันนั้นก็ลุยคุยโปรเจกต์กันในเรื่องของช่องของต้าไดวอนะครับผมและทีนี้อ่าก็เลยนำเสนอเพลงเพลงเนี้ยมันมีเพลงหนึ่งนะพี่ปิงบอกว่าอ่าอยากให้พี่ปิงได้ได้ฟังแล้วทีนี้พอพี่ปิงฟังปุ๊บก็เลยนึกถึงเฮ้ยขอได้ไหมเพลงเนี้ยขอได้ไหมมีศิลปินคนหนึ่งอยู่ทางฝั่งลาวซึ่งน้องยังไม่บอกนะตอนแรกยังไม่บอกว่าใครท
โดย โดีย
นี้ใครครับพี่ปิงน้องพรน้องพรยูนาแต่ก็คือตอนนั้นเนี่ยนึกนึกในใจคือพรยูนาเดี๋ยวนะอ๋อเพลงกฐินลืมถิ่นคือมันเป็นเพลงกฐินลืมถิ่นคืนถิ่นที่ฟังบ่อยมากตอนนั้นจนจนดังในประเทศไทย
แต่ว่าตอนตอนนั้นจะจะใส่อีกชื่อหนึ่ง
แม่นๆ คือ
เอ้ยเพิ่นสิใส่อีกชื่อหนึ่งเป็น
แม่น คือ
สิลิพร ศรีประเสริฐ
อ๋อโอ้โทษโทษ
แต่ว่าแบบคือเราย่อชื่อออกมาให้มันเอิ้นชื่อง่ายขึ้นคือพร ยูนา
เออพรยูนาใช่ใช่ใช่
คือไปเซโปนก็เอิ้นสิริพร ศรีประเสริฐ
สิริปอสิริพร
มาสวรรค์ก็ต้องพร ยูนา
พรยูนา
ถ้าอยู่เซโนก็ต้องพรเซโนประมาณ
พรเซโนโอ้โหหลายชื่อแต่ว่าเอาไปเอามาให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นพร
พร
พรอะไรพรยูนานะครับผมพรยูนาอ่า
ยูนา โอเค โดย
ใช่ไหมสาวภูไทยด้วย
สาวผู้ไทย
นั่นแหละครับ
เว้าผู้ไทยได้
ใช่ใช่
ฟังผู้ไทยเราเจอ โอเค
ใช่ นั่นแหละครับก็เลยพอเป็นน้องพรปุ๊บก็เลยโอ้ยถ้าเป็นน้องพรนี่หนึ่งชอบเลย
ห้านาที
ห้าทีห้าที
ชอบเลย
อ้าย
ทางทีมงาน
โอ้ห้านาที
ยังห้านาที
ทีใช่ใช่
จะจะเข้าเลยเหรอ
เราต้อง
เอาเอางี้
ใช้รถไฟความไวสูงแล้ว
โอเคโอเค
รวบรัดตัด
อ่าโอเค
โอเค
เพราะว่าทางบ้านรออยู่ตรงนี้เข้า
โอเค อ่าโอเค
อา
เอา
ถ้าเกิดว่าเออ
พี่หนุ่ม
เอางี้ก็ได้
อยากจะฟัง
ๆโดย
อยากจะฟังแล้วทีเนี้ย
เดี๋ยวฟังเนาะ
เอาเอาฟังจักฟังจักหน่อยหนึ่งเนาะ
อ่า โดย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 
สปอย
อ่า
เริ่มจากใครก่อน
แต่ว่าเรื่องเรื่องราวเรื่องราวเนี่ยอาจจะยังไม่จบนะเดี๋ยวเราอาจจะมี
อ่า
อ่า อ่า หลังจากปล่อยเพลงก่อน ปล่อย
หลังปล่อยเพลงเดี๋ยวมาไลฟ์มาไลฟ์ทีหลังก็ได้
เออหลังเพลงออกปุ๊บเดี๋ยวเพลงฮอดสักประมาณจักห้านาทีมันจะขึ้นประมาณล้าน ล้านวิวเนาะ
อ่าโอ้โห
แล้วเราจั่งมา
โอ
มาฉลอ้งกันอีก
ถ้าล้านวิวนี้เราต้องไปเอ่ออะไรอะไรนะ
ไปพระไหม
วันวันนี้เราไปไหนมาวันนี้เราไปไหนมา
เอ้ยไปไป
เดี๋ยววันวันนี้ไปไหนมาวันนี้ไปไหนมา
<laughs> เราไปขอพรขอพรขอพร
อ๋อขอพรขอพรมา
ขอพร ขอพรนี่หว่า
อ่าขอพร <laughs> ไม่ใช่ขอพรขอพรให้เพลงอ่
พรพร
โอเคโอเค
า อ่ะโอเคก่อนที่จะไปฟังเพลงเรามาฟังท่อนฮุกจากน้องพรก่อนนะครับ
โอเค
โอ้เร็วมากพี่น้องฮะ
มาผมจับให้เดี๋ยวผมจับให้
ไม่เป็นไร เออ
จ่อไมค์
เออจอไม่โอ้มีมีมีสายอยู่ไม่สายอยู่
เอาเอางี้ไหมเอาไม้นี้เอาไม้นี้ให้น้องพรแล้วก็ไม้นี้โอเค
อา
เออ
มา
โอ้ไลฟ์มาไลฟ์สดมากวันนี้
เอาสัก เอาจักท่อนหนึ่งไหม
เอาท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก
โดยโดยโดย
ค่ะ
เอาโอเค
จับ โอ้มือเย็น
อืม
เอานี้ก็ได้เอาเอาไมค์ตัวนี้
เอาตัวนี้บ่
เออโอเคโอ้สดมากครับพี่น้องครับสดมากๆครับผม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอออ่ะพี่หนุ่มถือไว้ครับพี่หนุ่ม
มันตึงกัน
โอเค
อ่ะ
โอเค
มามา
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของน้องไหว สั่น บ่อยากเลิกกัน แต่ต้องเอ่ยคำนั้นกับอ้ายกะลิตอนอ้ายอยู่ ย้อนฮู้ ว่าอ้ายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย ที่ต้องเอ่ยคำลา ที่ต้องเอ่ยคำลา
สุดสุด
สุ ดๆฝากพี่น้องทุกคนครับนะครับ
สุดสุด
อ่า
ผมนับถอยหลังกันเลยครับผมไปเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยเอาอย่างเลย
ยังยัง
อ้าว
พรร้องแล้วทีนี้
ยังสามนาที
เออ
อีกสามนาที
เดี๋ยวยังยังยังทีนี้มาฝั่ง
ไอ้
เฮา
นี้บ้าง
อ่ะป่าป่าป่า
เฮาเฮาเฮาลองฮ้อง อั่นผสมประสาน
เบียร์ผมจะหมดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
เรื่องของเรื่อง
ไอ้ผมอันผมนี่อยากอยากฟังเวอร์เวอร์แบบ
ไหนฟังก่อน
อ่า
เวอร์ชัน
เวอร์ชัน
โดยโดยโดยเอาเลยครับพี่หนุ่ม
ต้นฉบับ original แบบ collab กันเลย่ตอนนี้กับกับเวอร์ชันใหม่
นี ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อเวอร์ชันอ่าอ่า
อ๋อแบบ
อ่าเอา
collab เล่นมา
ฮ้องนำกันเลยเนาะ
อ่าเอาเอา
อ๋อโอเค
ต่อ
โอเค
เอาสักเอาสักท่อน
กันไปเลย
โหได้นะเอออ่าอ่าโอเค
เอาจบเพลงเลยที่เวลาเหลือเพราะว่าตอนนี้ยังเหลือ
มาโอ
อ่า
สามนาทีครับ
เคถูก
อ่าเอาซ้ำที่ที่เวลาเขามี
โอเค
โอเคมา ได้ไหมโอเคนะ
เอาฮุก
เอาฮุกไปมัน
เอาฮุกนะเอาเอาโอเคมามาไป
ได้เลยเอาฮุกเลยฮุกเลย
มามามา
ขอโทษครับลมตีครับ อืม
เอาแบบผสมผสานเลย
ผู้จัดการนิ่งๆหน่อยครับไมค์ <laughs> ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว สั่นใจแยกจากกันตอนเจ้าบอกเลิกกันสาย
กะลิตอนอ้ายอยู่ ย้อนฮู้ ว่าอ้ายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย ที่ต้องเอ่ยคำลา ที่ต้องเอ่ยคำลา
ฟังเพลงเต็มต่อเลยครับผ
ไปเล
ม
ย
อีกสองนาที
โอ้อีกสองนาทีว่ะ
เอา
อ่ะโอเคยังสองนาทีเรา
เราต่อ
อ่าเราตอนนิดนึง
มาต่ออีกสองนาทีเหรอ
อีกสองนาทีอ่ะอีกสองนาทีอ่ะพี่หนุ่ม
โอเค
ครับผมโอเคอ่ะน้องพร ในฐานะ
อา ฝากดีกว่า ฝากดีกว่า
โอเค
เออ
เจ้าของช่องเจ้าของช่อง
อ่าให้ฝให้น้องพอนเป็นคนฝาก
คือ
เออ
กับแฟนเพลงเนาะ
คือตอนนี้ค่ะ พอนแบบรู้สึกตื่นเต้นแรง
ตื่นเต้น
ตื่นตื้น ตื้นตันใจ
เออ อยากถามความรู้สึกก่อน ทำไม อ่า ไม่ใช่ทำไมหรอก อ่า ถามความรู้สึกว่า ดี เขาเรียกว่า อ่า ได้ ได้ฟัง ได้ฟังแล้วครั้งแรก แล้วก็คิด คิด อ ไหมว่าจะได้ร้องเพลงแผ่นดินไหวในใจน้อง
แบบในหัวนี่แบบ
เออ
โอ้ เปะ เขา เขา เขาคือให้โอกาสเราขนาดนี้หั้นนะ แบบ
เออ
รู้สึกว่าแบบมัน มันรู้สึกแบบตื่นเต้น แล้วก็ดีใจ แล้วก็แบบรู้สึกกดดันหลาย เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงอารมณ์เนาะ
อืม อา ใช่ ๆ ๆ
เป็นเพลงอารมณ์แล้วแบบคือเราแบบบ่ค่อยถนัดเรื่องเพลงอารมณ์ปานใด จะเป็นเป็นแบบชิลชิลบ้านบ้านป๊อกป๊อกหั้นนะ
ครับ ๆ เออ
ประมาณนี้แหละ
ครับ
ถือว่ามันเป็นโจทย์ยากที่สุด
อืม
ใน ในอัน อันหนึ่งเลย
ครับ อา กดดันบ่กดดัน
ก็ น้อยหนึ่ง น้อยน้อย
เออๆ
น้อยหนึ่งก็
แต่ว่าสำหรับน้องพอนแล้วผมว่า <tsk> คือประสบการณ์ของการร้องเพลงอะผ่านมาเยอะนะครับ
แต่ว่า
แล้วก็ผม ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ
สามสิบวิ
ชอบ <unintelligible>
นี่นี่นี่สามสิบวิ
อา ชอบส
น้องพอนเออเออฟังเพลงฟังเพลงแล้วก็น้องให้น้องพอนเขาดาว
อาๆ ๆฝากเพลงฝากเพลง เออ ๆ
โอเค
ฝากเพลงใหม่แหน่เด้อทุกคน
อา
อ่ะ
เดี๋ยวเราเกียมรับชมกันเลย
โอเค
ตอนนี้ยัง ยังจักวิก่อนนะ
สาวิอ่ะ
ซาววิบ่ เรามานับไปพร้อมนับ
นับถอยหลังเลยนะ
นับถอยหลังเลยเนาะ
อาฝากกดไลก์กดแชร์
ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อทุกคนช่วยกันเด้อ
เออ ๆ
พอนเราก็สิกลับมาเฮ็ดเพลง <laughs>
อ้าวสิบแล้วแปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ไป
ไปฟังเพลงเลยครับผม
ไป
<laughs>